หลายคนกังวลใจเรื่องเกียร์รถรุ่นนี้บอกว่ามันมีปัญหาบ้างละมันขับยากบ้างละ เอาจริงนะขับง่ายจะตายมีแค่สามเกียร์เอง เวลาสตาร์ทนะครับให้เข้าเกียร์บนสุดเราเรียกว่าเกียร์ N นะครับแล้วเหยียบเบรกป๊าบแล้วก็ค่อยสตาร์ท มันถึงจะติดเป็นระบบ safety นะครับ ส่วนเวลาจะขับเคลื่อนก็เหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไปครับเหยียบเบรกปั๊บ เกียร์เนี่ยแค่สะกิดลงมาแค่นี้นะครับปั๊บแล้วก็ปล่อยแค่นี้เอง แล้วก็ดูว่าตรงนี้เกียร์มันจะอยู่ในตำแหน่งหนึ่งนะครับแล้วก็แค่ปล่อย เบรกไปปั๊บเกิดอะไรขึ้น แค่นั้นเองรถก็เริ่มไหลแล้วเห็นไหม พอเวลาเราออกตัวมาเนี่ยเกียร์เขาก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับตะกี้สองแล้วก็ขึ้นสามไปแล้วแล้วพอความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนเป็นสี่เห็นไหมครับ พอไปต่อไปต่อเป็นไงบ้างมันก็จะเปลี่ยนเป็น ห้าป้าบเห็นไหมแค่นี้เองยากตรงไหน แล้วสมมติว่าเราวิ่งอยู่เกียร์ห้าแบบนี้แล้วเราอยากจะเร่งแซงใช่ไหมตัวนี้สามารถทำได้เหมือนเกียร์ธรรมดาก็คือ ลบเกียร์ลงมา ปึ๊บเห็นไหมเกียร์เป็นสี่แล้วมันก็จะเพิ่มอัตราเร่งไปได้พอมันแซงเรียบร้อยเสร็จพ้นเขาก็เปลี่ยนเป็นห้าให้อัตโนมัติยากตรงไหน อ่ะเดี๋ยวดูกันบ้างนะครับว่าเมื่อเราชะลอความเร็วลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากเกียร์ห้าเนี่ยเราจำเป็นต้องไปยุ่งอะไรกับมันไหม อ่าสมมติว่าผมเบรกนิดหนึ่งนะครับความเร็วลดลงมาเห็นไหมมันเปลี่ยนเป็นสี่ให้แล้วเดี๋ยวพอความเร็วลดลงมาอีกมันก็จะลดเกียร์ลงมาให้เราอีก เห็นไหมเห็นไหม พอความเร็วมันลดมันก็ลดเกียร์ให้เรา โดยอัตโนมัติยากตรงไหน พอเราจอดหยุดนิ่งมันก็จะกลับมาที่เกียร์หนึ่งเห็นปะอันนี้คือนิ่งๆ เห็นไหมครับ ก็แค่นั้นเอง ส่วนใหญ่ที่คนไม่เข้าใจผมว่าเป็นเรื่องนี้มากกว่าคือเวลาที่เราขับเนี่ยมันขับเกียร์ได้สองระบบนะครับคือออโต้กับ manual ออโต้เนี่ยจุดสังเกตง่ายๆเลยที่เรือนไมล์เนี่ยมันจะมีตำแหน่งเกียร์แต่มันจะมีตัว A ข้างบนมุมซ้ายนะครับของตำแหน่งเกียร์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยเห็นตัว A ใช่ไหมครับอย่างเงี้ยมันก็จะขับขี่เหมือนที่ผมสาธิตให้ดูเมื่อสักครู่เลยแต่เมื่อไหร่นะครับที่มือคุณอ่ะบังเอิญไปโดนแบบนี้ไปโดนนี้หนึ่งทีแบบเนี้ยสังเกตไหม ว่าตัว A มันหายไปมันเหลือแต่เลขหนึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่มีตัว A แล้วเนี่ยมันจะขับในโหมดของเกียร์ธรรมดาแล้วเวลาขับไปเนี่ยเกียร์มันจะไม่เปลี่ยนคุณต้องเป็นคนเปลี่ยนเกียร์เองอ่ะผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นตอนนี้อยู่ในโหมดเกียร์ธรรมดาแล้วนะไม่มีตัว A นะครับพอผมเร่งไปปั๊บ ผมเร่งไปนะ ความเร็วมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สังเกตไหมเกียร์มันไม่เปลี่ยนอ่ะ แล้วคุณก็คิดว่าเกียร์มีปัญหา อ่ะ ต้องทำไงล่ะ ก็มาตบบวก อ่า ตบบวกแล้วมันเปลี่ยนเป็นเกียร์สองวะ ก็เป็นสอง แต่ A ก็ยังไม่มานะ ถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนเกียร์อีกทีนึง เนี่ย มันก็ไม่เปลี่ยนเกียร์ มันก็สอง สอง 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 ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนเกียร์ คุณก็ตบบวกอีกทีนึง บวกขึ้นไปแบบนี้ เห็นไหมมันก็เปลี่ยนเป็นสามแล้ว คราวนี้มันก็จะวิ่งสาม สาม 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 ทีนี้ถ้าคุณอยากให้มันกลับมาเป็นออโต้ คุณจะทำยังไงล่ะ ก็ตะกี้เราตบไปทางซ้ายหนึ่งทีใช่ไหม เราก็ต้องตบไปทางซ้ายอีกหนึ่งที เพื่อให้ตัว A หรือระบบการทำงานกลับมาเป็นเกียร์ออโต้ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ตบไปทางซ้ายหนึ่งที A กลับมาแล้ว หลังจากนั้นผมไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วนะ อันนี้มืออยู่นี้นะครับ อ่ะ ลองดูไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมมันก็เปลี่ยนเองก็เป็น สี่ เป็น ห้า อะไรก็ตาม step เหมือนกับตอนแรกเลย ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเข้าใจระบบเกียร์นะครับ ก็ดูว่าขับโหมดเกียร์ออโต้อยู่ หรือเกียร์ธรรมดาอยู่แค่นั้นเอง ยากตรงไหน สุดท้ายแล้วคือเวลาจะถอยหลังนะครับ ให้นึกถึงเกียร์ธรรมดา ถอยหลังทำไง นี่ครับ ยัด เหมือนเกียร์ธรรมดาเป๊ะเลย แม่งโคตรง่าย ถูกปะแค่นี้เอง แล้วก็ปล่อย อ่าแล้วเสาพวงมาลัยจะถอยไปไหนก็ถอยไป เห็นไหมรถมันก็ถอยหลังแล้วอะแค่นี้เอง ง่ายๆ พอถอยได้จนพอใจเสร็จเรียบร้อย เหยียบเบรกหยุดเสร็จ แล้วเกียร์ธรรมดาปกติ เวลาที่เข้าเกียร์เขาเข้าเกียร์อะไรกัน เวลาจะจอด ก็เข้าเกียร์ว่างไง ก็เกียร์ N เกียร์ว่าง ถูกปะถ้าจอดบนทางราบๆไหลไหมรถก็ไม่ไหล เห็นไหมครับ รถไม่ได้ไหลไปไหน แต่ถ้าเกิดว่าจอดบนทางลาดชัน ก็ดึงเบรกมือช่วย อ่า แบบนี้แค่นี้เอง safety จบ สรุปนะครับ รถ เอ็ม จี สาม เนี่ย มันขับได้ทั้งในระบบออโต้และขับได้ทั้งในระบบ manual คุณจะขับระบบไหนก็ได้ ถ้าเป็นออโต้คุณไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เอง ถ้าเกิดว่าเป็น manual คุณก็ต้องเปลี่ยนเกียร์เอง อันนี้ก็ไปดูให้ดีว่าคุณเลือกโหมดไหนอยู่ หลังจากนั้นเวลาถ้าจอดก็แค่ดันขึ้นตรงขึ้นไปสุด ก็เป็นเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือเพื่อไม่ให้รถไหลแค่นั้นเอง ส่วนเวลาถ้าถอยหลังนะครับ ก็ลงมาล่างสุดก็คือเราจะถอยไปข้างหลังใช่ไหมเอาเกียร์ลงมาข้างหลังสุด แค่นั้นเอง นี่ก็ถอยหลังแล้ว ส่วนเวลาถ้าจะเดินหน้าเนี่ย คุณแค่เขี่ยให้มันไปเข้าตำแหน่ง เท่านั้นเองไม่ต้องพยายามจับไปโยกนะครับ เพราะการจับไปโยกกระแทกด้านซ้ายเนี่ย มันหมายความว่าคุณจะเลือกโหมดว่าจะขับออโต้หรือ manual ถ้าคุณรู้แบบนี้มันก็ขับง่ายมีแค่สามเกียร์เองเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็จอดแค่เนี้ย ยากตรงไหนอ่ะ